มาค่ะเพื่อนๆ ดอกทานตะวัน ใหญ่มากเลยสวยไหมคะ พาเพื่อนๆมาชมดอกทานตะวันนะคะ บาน สวยไหมคะ สวยไหมคะ แทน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  สวยมากสวยมากสวยมาก สวยมากสวยมากเพื่อนๆชม ชมเพื่อ ความบันเทิงนะคะเพื่อนๆ มาค่ะมามาชมต่อไป อุ้ยดูดอกนี้ดิบานโอ้มีผึ้ง ผึ้งมา หาเกสรดอกไม้ด้วย วันนี้เรามาอยู่ที่ ร้อยร้อยไร่ นะคะ มาชมดอกไม้กันนะคะเพื่อนๆพาเพื่อนๆมาชมดอกไม้ ดอกไม้ต้นไม้นะคะ เนี่ยเราพาเพื่อนๆมาชม ดอกดาวเรืองก็สวยสวย แดดจะจัดหน่อยนะคะเพื่อนๆจ๋าแดดจัดมากเลย มะละกอ บ้านเราจะเรียกมะละกอนมยานนะคะ แต่ลูกมันน่ากินมากเลยเนี่ย มะละกอจะมะละกอ พาเพื่อนๆมาชมนะคะ ฟัก โอ้โห เพื่อนๆดูข้างบนก่อนนะคะ ลูกฟักมันเหมือนลูกแตงโม <laughs> เหมือนลูกฟักทองเลย เอาพาเพื่อนๆดูใกล้ๆนะ เนี่ย จังหวัดนครราชสีมานะคะ ร้อยไร่ค่ะ โอ้โหสวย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  ชอบมาก เนี่ยดูลูกมันดิคะนี่ลูกมันเอาถ่ายให้ แดดมันส่องนะคะเพื่อนๆ เนี่ย มีทั้งลูกกลมลูกยาวลูกรี โอ้โหสะออนมากเลยสะออนสะออน ภาษาโคราชเรียกสะออน นะคะนี่เราให้ดูข้างบนก่อนนะ ข้างล่างเรายังไม่ได้ให้ดูนะ ดูชั้นเทิงก่อนนะเพื่อนๆ ร้อยไร่ค่ะร้อยไร่ ยังไม่ถึงเวลาจัดงานนะคะจัดงานประมาณเดือน วันที่ห้าวันที่ห้าธันวานะคะนี่เรามาก่อน นี่ดูฟัก เยอะนะคะเยอะ เราจะพาเพื่อนๆมาชมจำพวกผักก่อน ว้าวว้าว ก็จะเป็นต้น ต้นหอมนะคะ แดดมันส่องมันอาจจะเห็นเงาของมันมั่งนะคะเพื่อนๆ เงาของต้นหอม อันนี้กุ้ยช่ายนะคะ กุ้ยช่ายไปทำขนมกุ้ยช่ายเอาไปใส่ผัดไทยได้นะคะ งามงามเพื่อนๆจ๋างามจริงๆเลย ผักกุ้ยช่าย ข้างบนมีพวก เอ่อ ไม้เลื้อยนะคะเหมือนพวกฟักต่างๆนะคะข้างล่างก็ปลูกผักนะคะ เป็นความคิดที่ดีมากๆเลย นี่นะคะเพื่อนๆชมนะคะเขาจะทำเป็น ร่องๆไว้นะคะ ร่องๆด้วย ทำได้อิฐบล็อกนะคะ สวยค่ะสวย ถึงเวลาก็ตัดขาย อันนี้เป็นผักคะน้านะคะ กำลังงามเลย พาเพื่อนๆชมผักนะคะ เนี่ย งามมากเลย มีสองร่องนะคะนั่นสองร่อง ผักคะน้าทั้งข้างหน้าก็อีกร่องหนึ่งนะคะ กำลังงามเลยงามงามเลย ผักกวางตุ้งจีนหรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าผักฉ่อยนะคะ นี่เอาไปผัดอร่อยมากเลยเนี่ย ผักฉ่อยผักฉ่อย งามค่ะ งามทุกอย่างเลย งามงาม อยากไปลวกจิ้มน้ำพริกจังเลย ถ้าจังจะอร่อย อร่อยจริงๆ แม่ พูดแล้วน้ำลายไหล อันนี้ผัก สะระแหน่นะคะเพื่อนๆ สะระแหน่